สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องตุ๊กตาดินเผารูปเทพมารดรนะคะ นี่จะเป็นลักษณะของ รูปเทพมารดรค่ะ ซึ่งเป็นรูปเทพมารดรที่สวมสร้อยพระศอและตกแต่งเกศาอย่างสวยงาม ขุดค้นพบที่เมืองฮารัปปา สันนิษฐานว่าใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ระบบความเชื่อของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ มีการนับถือเทพที่เป็นหญิง หรือที่เรียกกันว่าเทพมารดร เชื่อว่าจะนำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้แก่บุคคลที่บูชา นักโบราณคดีได้ขุดค้นพบรูปปั้นดินเผาที่มีสภาพค่อนข้างแข็งแรง สมบูรณ์ เป็นหญิง แต่ว่ามีลักษณะผิดจากมนุษย์โดยทั่วไป มีการสันนิษฐานว่าชาวสินธุนับถือเทพเจ้าหลายองค์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นเทพสตรีหรือว่าเป็นเทพมารดา เช่น พระแม่ธรณี ซึ่งเป็นเทพแห่งแผ่นดิน เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นเทพที่ทำให้แผ่นดินมีความสุข มีความร่มเย็น โดยพบรูปเคารพเป็นเทพที่เป็นสตรี เปลือยท่อนบนใส่เครื่องประดับบนศีรษะและใส่เข็มขัดโดยรอบๆสะโพกค่ะ นอกจากนับถือเทพที่เป็นสตรีแล้วนะคะ ชาวสินธุยังนับถือเทพเจ้าชายอีกหลายองค์ ซึ่งสันนิษฐานได้จากการพบเหรียญตราซึ่งมีรูปเพศชาย นั่งท่าขัดสมาธิล้อมรอบไปด้วยสัตว์ต่างๆ เช่น ช้าง เสือ แรด ควาย สันนิษฐานว่าอาจเป็นต้นกำเนิดของพระศิวะในศาสนาฮินดู นอกจากนี้นะคะ ยังค้นพบดวงตาซึ่งทำมาจากหินอ่อนจำนวนมาก บนดวงตาสลักไปด้วยสัตว์ชนิดต่างๆ โดยเฉพาะวัว ทำให้สันนิษฐานได้ว่าความเชื่อในศาสนาของชาวสินธุอาจมีความเกี่ยวพันกับธรรมชาติ การนับถือภูตผีปีศาจและเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ ลำธาร ภูเขา ฝน ลม และน้ำ เป็นต้นค่ะ ในขณะเดียวกันนั้น ก็ยังพบว่า อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุมีการติดต่อสัมพันธ์กับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เนื่องจากคนในลุ่มแม่น้ำสินธุได้มีการติดต่อกับคนในเมโสโปเตเมีย ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนของคนทั้งสองอารยธรรมนี้เอง กล่าวคือได้พบเครื่องปั้นดินเผาที่มีลักษณะคล้ายกันนั่นเองค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นได้ว่ามีการนำเครื่องปั้นดินเผาที่ประดิษฐ์ขึ้นในบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุไปแลกเปลี่ยนกับคนในลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส และยังนำสิ่งของจากลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสกลับเข้ามายังแถบลุ่มแม่น้ำสินธุ เช่น เครื่องประดับดวงตาที่เป็นรูปทรงกระบอกและรูปสี่เหลี่ยมที่มีลวดลายเป็นรูปคนและสัตว์ และมีการจารึกที่ยังไม่ได้แปลความหมายอีกด้วยค่ะ